ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ webinar ของ เราอีกครั้งนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมโค้ชตั้มนะครับผู้ดูแล โครงการฟุตบอลนะครับของโครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia นะครับร่วมกับบริษัท The Agency College Recruit นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นที่ปรึกษานะครับเรื่องการได้รับทุนไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬา หลายๆประเภทนะครับก็วันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องว่าทำไมนะครับนักกีฬาไทยต้องไปแสวงหาโอกาสที่ต่างประเทศนะครับก็จะเรียกว่าวันนี้จะมีแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับที่ไปอยู่ที่ เมืองนอกมาแล้วจะมาถ่ายทอดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า จะมีมุมมองนะครับ ให้น้องๆนะครับได้เรียนรู้ว่าทำไมนะครับเราจึงจะต้อง ออกไปแสวงหา โอกาสในต่างประเทศนะครับก็วันนี้ครับยินดีต้อนรับน้องเนตินะครับมีโอสถผู้บริหาร ห้าสิบเจ็ด สปอร์ตกรุ๊ปและก็ตอนนี้นะครับเรียน ปริญญาโท เอ็ม บี เอ Football Industries นะครับของ University of Liverpool สวัสดีครับน้องเนครับสวัสดีครับเดย์ครับ
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
ครับผมโอเคได้ยินเสียงกันเนาะก็ยินดีต้อนรับครับก็เรียกว่า
ครับ
โครงการของเราก็เกี่ยวเนื่องกับน้องๆที่จะไปต่างประเทศ
ครับ
ไอหัวข้อวันนี้ก็เลย เอ่อ เรียกว่าเดี๋ยวจะให้เดย์เนี่ยแนะนำตัวเองหน่อยครับนะครับก็เพราะว่ามีน้องๆได้อยากติดตามครับ
อืมอ๋อก็คือต้องบอกก่อนว่าผมเริ่มงาน ในสายกีฬาเนี่ยก่อนหน้านั้นผมเป็นนักกีฬาทุนอยู่แล้วของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับแล้วก็ไปเข้าปริญญาตรีที่มช หลังจากจบมชก็มาทำงานด้านสื่อก็เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาครับที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์อยู่เจ็ดปี
ครับ
ก็ตอนนั้นก็ตั้งเป้าว่าจะไปโอลิมปิกให้ได้ก็คือไปทำข่าวนักกีฬาในโอลิมปิกแล้วก็สุดท้ายก็ได้ไปที่บราซิล
อืมครับ
กลับจากบราซิลเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันหมดความท้าทายไปแล้วกับเป้าหมายที่เราตั้ง
ครับ
ออกครับพี่แล้วก็ไปอยู่ออสเตรเลียแปดเดือนไปเรียนภาษา จากนั้นก็กลับมาที่ไทยแล้วก็สอบ
ครับ
ไอ เอล แล้วก็ไปเรียนที่อ่าที่ลิเวอร์พูลครับผม ไปเรียนปริญญา
อืมซึ่งตอนนี้ ยังเรียนเรียกว่าใกล้จบแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้จบแล้วครับพี่จบมาประมาณ
จบแล้ว
ปีหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหเรียกว่าเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าสายตรงแล้วทีนี้ก็เลย
ครับ
เอ่อ เดย์มีความคิดยังไงครับตอนแรกที่ตั้งเป้าไว้ว่าเอ๊ะ เรา เราจะเป็นผู้สื่อข่าวแต่ เราจะต้องไปที่เมืองนอกเรามีการตั้งเป้าหมายยังไงไว้ไหมครับเนี่ยครับอยากจะรู้ว่า feeling ที่ เฮ้ย ฉันอยากจะไปเมืองนอกทำไมเราตั้งเป้าหมายได้ขนาด
อ๋อ คือต้องบอกก่อนว่า เป็นนักข่าวเนี่ยมันก็ได้เดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
เรื่อยๆอยู่แล้วครับพี่ยิ่งเมื่อก่อนเนาะยิ่งไม่มีโควิดหรือว่าสถานการณ์ของวงการสื่อเนี่ยไม่ใช่แบบนี้
อืมครับ
พอไปต่างประเทศเนี่ยภาษาเราอาจจะได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่า ถามว่าสื่อสารได้ดีไหมก็ไม่ได้ จนคิดว่าพอลาออกไปแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรที่มันพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองเพราะว่านักข่าวมันสุดท้ายมันเป็นงานรูทีนนะพี่ตื่นเช้ามาเช็คข่าวเขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นวนลูปเหมือนเดิมก็เลยอยากพัฒนา
อืม
skill ของตัวเองด้วยการทางด้านภาษา เพราะอย่างแรกคือภาษาคือสิ่งที่มันเปิดโลกกว้างให้กับให้กับเราเนาะเราสามารถ ไม่ได้ดูแค่เว็บไซต์ในไทยนั่นแหละเราไปดูเว็บไซต์ต่างประเทศก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่มันมันก็เลยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่
เราอยากจะเพิ่มศักยภาพตัวเองใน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 สายงานนั้นถูกไหมครับ
อยากจะไป ใช่ใช่ ครับ
ทีนี้ในสายในเรื่องของของกีฬานะครับถ้าสมมติว่าอย่างที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันว่า ที่ เดย์ยังยังก้าวยังก้าวไปสู่ ข้างนอกเนี่ยด้วย ด้วยความคิดที่ว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาศักยภาพตัวเองแล้วถ้าเป็นมุมมองที่เดย์ไปอยู่ที่เมืองนอกแล้ว
ครับ
พวกเด็กพวกนี้ควรจะคิดยังไงครับ
โอ้ คือก่อนหน้านี้ผมก็ มีการส่งเด็กไทยเหมือนกัน ไปเรียนแล้วก็เล่นฟุตบอลที่อังกฤษครับพี่
ครับ อืม
ถามว่าเด็กกลุ่มนี้ เป็นเด็กน่าจะเป็นกลุ่มแรกก่อน เป็นกลุ่มแรกเลย
ก่อนฟอกฮัน
ฮะ
ก่อนฟอกฮันไหมครับก่อนก่อนโครงการฟอกฮันไหม
อ่าหลังนะครับอาจจะหลังแต่ว่าจะเป็นน่าจะเป็นชุดแรกๆของเด็กไทยที่ไปเรียนแล้วก็เล่นฟุตบอลที่อังกฤษ
หลังหน่อย อืมอืมครับ
ครับพี่คือเด็กพื้นฐานของเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเด็กโรงเรียนในไทยเนาะ แล้วก็มีเด็กที่เป็นโรงเรียนนานาชาติ
ครับ
ความแตกต่างของพวกนี้คือเด็กโรงเรียนในไทยเนี่ยจะไม่ได้เรียนรู้กับโค้ช ยิ่งของผมเนี่ยโค้ชของโรงเรียนที่มาคัดเนี่ยเขาเป็นระดับ pro license
อืม
มาคัดเองเลยที่โรงเรียน
ครับ
แล้วก็เขาก็เลย มีแนวทางการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนคือผมแทบแบบไม่ต้องไม่ต้องยุ่งในเรื่องในสนามเลย manage แค่ข้างนอกเขาก็จัดการให้หมดเลยครับผมซึ่งผมมองว่าเด็กที่ไปเนี่ยนอกจากจะได้เรียนรู้กับโค้ช
อืม
ในระดับสูงแล้วเนี่ยเขายังได้เจอโลกใหม่ๆ คือถ้าเราเหมือนเหมือนเราเล่นฟุตบอลลีกอะพี่ฟุตบอลลีกเนี่ยมันไม่ไม่ได้มีแค่นักฟุตบอลไทยถูกไหมมันก็จะมีนักฟุตบอลต่างชาติพอไปเจอนักฟุตบอลต่างชาติเราก็ต้องปรับตัวแล้วว่าเฮ้ย
อืม ใช่
ไอ้ต่างชาติมันเล่นอย่างเงี้ย ถ้าเราจะเล่นแบบที่เราเล่นอยู่ในไทย
อืม เป็นแบบสไตล์ไทยแลนด์สบายสบายไทยแลนด์มันก็ไม่ใช่
มันก็ทำไม่ได้ ใช่ ใช่ใช่ครับพี่มันก็จะมันก็ต้องปรับตัว
อืม
มีความ aggressive มีความดุดันมากขึ้นแต่เราไม่ได้เกเรนะแต่เวลาเล่นก็คือในสนามคือใส่เต็มที่
อืมอืมครับเรียกว่าก็ มีความ มีความ ความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เรียกว่าในในองค์ประกอบในการที่เขา
ใช่ครับพี่
เขามีเขามีเป้าหมายเขามีแนวทางที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นคือที่ว่าแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าเด็กกลุ่มเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วเด็กกลุ่มเนี้ย เดย์พูดกับเขายังไง เดย์พูดกับเขายังไงว่าเอ้ย ก่อนไปเนี่ยพูดกับเขายังไงว่าเฮ้ย จะไปแล้วเนี่ย มีการแบบปรับเปลี่ยนทัศนคติเขาอะไรเขายังไงไหมครับ
อืม ก็ถ้าผมที่ผมคุยนะพี่ก็ประมาณว่าเฮ้ยเนี่ย มันเป็นโอกาส ที่น้อยคนจะได้รับ
อืม
แล้วก็เป็นโอกาสเรามีครอบครัวที่ผลักดันด้วย ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆเนี่ยจะได้เรียนรู้ กับโค้ชมืออาชีพแล้วก็ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ คือแน่นอนเด็กพวกนี้ที่ไปภาษาอังกฤษต้องกลับมาต้องดีแน่นอน
เรียกเรียกว่าถ้าสมมติว่ายังยังเขาเรียกว่าอ่ะ เด็กไทยก็อย่างที่บอก ภาษาอังกฤษโอ้โหแทบจะแบบ
ฮะ
เกรดหนึ่งเลยแล้วก็ได้หรือเกรดศูนย์แต่พอ
ครับ อ่า
อย่างน้อยๆได้ไปอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยอันดับแรกในสิ่งที่เขาจะได้ก็คือเรื่องภาษา
ใช่
ไม่ยากใช่ไหมครับนะครับเดย์บอกว่าไม่ยากเรื่องการปรับตัวเรื่องภาษาไม่ยาก
ไม่ยากครับไม่ยาก
ครับ
คือ ผมว่าน้องๆที่ไปเนี่ยยิ่งเด็กรุ่นเนี้ยที่ไปเนี่ยผมว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าไปที่นู่นเขาต้องเจออะไรบ้างเขาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาต้องเจออาจจะเป็นเรื่องของการปรับตัวสภาพอากาศเนาะ
อืมครับ
การใช้ชีวิตกับเพื่อน
อ่าครับ
ในโรงเรียนที่แบบโอ้โหมาจากหลายประเทศอะอย่างที่โรงเรียนที่มีที่ผมส่งไปเนี่ยก็จะมีสเปนมีโอ้โหเอเชียถือว่าไม่เยอะ
อืม
เอเชียก็ไม่ได้เยอะมาก มีสเปนมีอะไรมีแบบแอฟริกามีจาก มีเด็ก
อ่า
จากทวีปประเทศอื่นในทวีปยุโรปก็มาเรียนที่นี่ ครับผมก็ก็ทำให้น้องได้ได้เรียนรู้วัฒนธรรม ของเด็กแต่ละ แต่ละพื้นที่แต่ละชาติมาก็ได้ปรับตัวแล้วก็ผมว่าเขาโลกเขากว้างขึ้น อะไรประมาณนี้พี่
พอพอน้องพอเดย์ครับพอน้องไปอยู่แล้วเนี่ย เดย์คิดว่าเขามีการ ปรับเปลี่ยนไปในแนวทางไหนบ้างครับในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของเด็กอ่าทัศนคติเด็กไทยกับเด็กต่างประเทศที่เดย์สัมผัสครับ
อืมคือพอไปอยู่ที่นู่นตอนแรกที่ไปเนาะเด็กๆที่ไปตอนแรกเนี่ย จะไม่ค่อยกล้าพูด
อ่าครับ
อ่าไม่ค่อยกล้าพูดกับผู้ใหญ่จะแบบมีความเขาเรียกเกรงใจตามสไตล์เด็กไทยเนาะ
อืมอืม
แต่พอไปอยู่ที่นู่นแล้วเขากลับมามีอยู่รอบนึงมีกลับมาผมก็ได้เจอ คนกล้าพูดกล้าคุย คือทุกคนโตขึ้นหมดเลย
อืม ครับ
ไม่ได้โตแค่ตัวนะ
อืม
คือตัวเนี่ยมันสูงขึ้นโอ้โหหลายคนสูงปรี๊ดเลย
เรื่องของเอ่อ
สรีระเนาะ
อาหาร สรีระฟิตเนส physical นะครับคือครับใน
ใช่ใช่ครับพี่
อ่าในประเทศอังกฤษที่ที่ที่เดย์ส่งน้องไปเรียนเออ
ครับ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
อ่าโรงเรียน
ไปที่โรงเรียน
Ackworth ครับ Ackworth School อยู่แถวแถวลีดครับพี่
แถวลีดอ่าเพราะว่าเพราะว่าเอ่อพี่พี่ก็เห็นเอ่อโครงการมันมีโครงการของ
ครับ
ฟิสิโก้ ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ที่ที่ที่ไปเอ่อ
เลสเตอร์
พี่ว่าน่าจะสักประมาณ สี่ห้าเอ่อสามสี่ปีหลังนี่เริ่ม เริ่ม
ใช่
เริ่มมีเด็กเด็กไป <coughs> ไปเรียนและเล่นฟุตบอลมากขึ้นแล้วเพราะนั่นคืออย่างที่บอกไม่ว่าจะไปจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ถูกไหมครับก็คือ
ใช่ใช่ครับ มันจะ ครับ
เรียกว่า
มีทั้งมีทั้งช่วงซัมเมอร์พี่ทั้งช่วงซัมเมอร์ทั้งเทอมปกติ
อืม
ก็มีก็มีครับผม
ครับซึ่งอย่างอย่างของโครงการพี่เนี่ยครับก็เราก็ มุ่งเน้นในเรื่องของทางทางโซนอเมริกา
อืม
นั่นคือแต่สิ่งที่มันเหมือนกันอย่างที่เราคุยกันว่า เฮ้ยก็ต้องเรือเล็กคนออกจากฝั่ง หรือว่าไปเผชิญโลกเพื่อพัฒนาศักยภาพของเขาเอง
ใช่ ครับ ใช่ใช่พี่
อันนี้แล้วพอพอน้องๆอันนี้พอไอ้น้องที่กรุ๊ปเนี้ยที่ไปอ่ะ แล้วเขามีการ เปลี่ยนแปลงแล้วหลังจากที่เขาได้ไปแล้วเนี่ยครับ เขาเขาเปลี่ยนแปลงไปในด้านไหนบ้างครับเอก
โอ้เอาง่ายๆนะพี่อย่างเรื่องวิชาการเนี่ย
อ่าหนึ่งวิชาการครับ
วิชาการเนี่ยถ้าต่างประเทศเขาไม่ต้องเรียนแบบ อ่าไม่ต้องเรียนแบบอ่าสิ่งที่อาจารย์จัดไว้ให้ไม่ต้องเรียนทุกวิชาพี่เขาจะให้เลือก
อ่าครับ อืม
ไงสมมุติเราอยากเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ อยากเรียนศิลปะอยากเรียนอะไรเงี้ยเราเลือกได้ เราไม่จำเป็นต้องไปโหโหมเรียนคณิตศาสตร์หรืออะไรเงี้ยไม่จำเป็น อะไรที่เขาที่นู่นเขาบอกว่าถ้าถ้าคุณไม่อยากเรียนหรือไม่จำเป็นกับสายงานที่คุณ หรือสายอาชีพที่คุณอยากจะทำเนี่ยไม่ต้องเรียน
จะทำ อืม
ให้เด็กเลือกได้เลย
อ่าโอเคก็เลือกเลือกสิ่งในในเอ่อเรียกว่าแนวที่เขารักว่าเฮ้ยฉันอยากจะ
ใช่
เรียนวิชานี้เลือกเขาจะได้ทุ่มเทแล้วก็
ครับ อืม
อยู่อยู่แล้ว มีความสุขว่าเฮ้ยโอเคได้ทำสิ่งความสุขอ่ะโอเคเรื่องเรียนแล้วครับเรื่องเรื่องอื่นนะครับ
ใช่ เรื่องกีฬา
อ่าเรื่องกีฬา
เรื่องกีฬาเราคุยเรื่องกีฬากีฬาเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า โรงเรียนแต่ละโรงเรียนในอังกฤษเนี่ย เขาก็จะมีลีกท้องถิ่นของเขา พอมีลีกท้องถิ่นของเขาเนี่ยพอมีจัดลีกมันก็จะมีแมวมองจากโรงเรียนเนี่ย
อืม
ไปดู ยิ่งเป็นเด็กสักประมาณสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยพี่ จะถูกดึงในช่วงนั้นเยอะมาก
ก็คือก็คือช่วงเย็นหมายถึงว่าอย่างที่ที่บอกว่าเราเป็นลีกเพราะฉะนั้นคือสุดสัปดาห์ก็เรียกว่า
จะมี ครับ
มาเล่นฟุตบอล ลีกท้องถิ่น
ใช่ใช่เป็นลีกโรงลีกอ่าลีกลีกโรงเรียนอ่ะ ซึ่ง
อ่า
ก็ต้องบอกว่าบางทีก็มีเตะกลางสัปดาห์
เหมือนกรม เหมือนเหมือนเหมือนกรมพละเหมือนเหมือนรายการกรมพละบ้านเราหรือเปล่า
ฮะ อ่าคล้ายๆกันพี่แต่ว่านั้นคือเตะแบบพบกันหมดแล้วก็
อืม อืม
บางแมตช์เนี่ย อ่าตัวของโค้ชโรงเรียนเนี่ยเขาจะโทรหาโค้ช academy ของสโมสร เฮ้ยวันนี้อ่าวันนี้มาดูคนนี้เล่นสิแต่เขาจะระบุคนเลยนะให้มาดูคนนี้
อืม อืม
ก็ในโรงเรียนเนี้ย มีเด็กเพิ่งเซ็นสัญญากับลีดไป หนึ่งคน ครับผม แล้วก็น้องคนไทยมีน้องคนไทยคนหนึ่งเคยถูกเรียกไปซ้อม
อืม ครับ
กับลีด แต่ว่าหลังจากโควิดเนี่ยน่าจะไปเซ็นกับบาร์นสลีย์ ครับผม
ไปไปเป็นเอ่อเด็กฝึกในสโมสร
ใช่ครับไปอยู่ใน academy ของของบาร์นสลีย์
อืม ก็เรียกว่าได้รับโอกาสเลยครับถ้า <clears throat> ถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะคว้าโอกาส
ใช่ใช่พี่คือต้องบอกก่อนว่าการไปต่างประเทศอะ
ทีนี้
ถามว่าเดี๋ยวนี้มันมันมันอาจจะดูง่ายนะพี่
อื
แต่ว่าพอไปแล้วอ่ะมัน
มันเปิดมันเปิดกว้าง
โหมัน มันเปิดกว้างมากนะมันดูเหมือนไม่เปิดกว้างนะพี่ยิ่งต่างประเทศเงี้ย มันมีทุนที่แบบเฮ้ยมันถ้าผมเป็นเด็กรุ่นเนี้ยผมว่าโห
เนาะ
อยากอยากไปมากอะพี่
เสียดายเสียดายที่ ที่ยังเสียดายเลยว่าเอ๊ะเรา แหม ถ้ามีอย่างนี้ตอนสมัยที่เราเล่นฟุตบอลกันนะ
ครับ
ว่า เด็กไทยในยุคนี้แบบ โอ้โหมันจะ มีอะไร เอ่อทีมฟุตบอลไทยได้ได้จะได้ประโยชน์เยอะ
ใช่ใช่สังเกตสิพี่ตั้มว่าเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาพยายามผลักดัน นักฟุตบอลเนี่ยไปเล่นในต่างประเทศอย่างฟุตบอลโลกปีล่าสุดเนี่ยอ่าญี่ปุ่นเนี่ยใช้นักฟุตบอล นอกเจลีก เกือบทั้งทีมเลยนะ
อ่ะนะอืมใช่ใช่
ใช่ไหมพี่เพราะฉะนั้นมันมันคือการ มันคือการ ไม่ใช่ผมไม่ได้เรียกว่าสมองไหลคือการผลักดันให้คนอ่ะเด็กๆออกไปเจอแล้วก็กลับมาพัฒนา ประเทศเราได้
อืม ใช่ใช่ครับก็คืออย่างอย่างที่พี่บอกครับคือพอน้องมันได้ได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อเอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของเขาเองแล้วเนี่ย
ครับผม
พอเขากลับมา เล่นที่เมืองไทยในหลายๆประเภทกีฬานะครับ
ครับ
เฮ้ยเขารู้สึกว่ามัน โหมันก้าวกระโดดในเรื่องของ ศักยภาพในเรื่องของกีฬาเขาเลยนะครับในหลายประเภทอย่างของโครงการพี่ที่ เอ่อนักว่ายน้ำกอล์ฟโอ้โหแบบติด
ครับ
top ranking แบบ เฮ้ย รู้สึกว่าเด็กไทยมีศักยภาพมีเรียกว่ามีพรสวรรค์เลยด้วยซ้ำ
ครับ
ที่จะพัฒนาตัวเองไปอยู่ใน ในเรื่องของวงการกีฬาอาชีพได้เลยแล้ว
ครับ
เดเดครับใน ในเงื่อนไขของ อังกฤษทางฝั่งอังกฤษเรียกว่าทางฝั่งยุโรปแล้วกัน
ครับ
มันมันจะเป็นยังไงครับในเรื่องของ นักกีฬาที่ได้เซ็นเตรียมเซ็นสัญญาแล้ว มันจะมีเงื่อนไขอะไร พิเศษไหม
ถ้าอย่างอย่างในอังกฤษก็ถ้าคนที่รู้ๆกันก็จะมีกฎ homegrown เนาะ
อ่า
กฎ homegrown เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าต้องเซ็นสัญญาอยู่กับสโมสร สามปี
อืม
ก็คือเหมือนเป็นอยู่กับสโมสรเป็นเด็กฝึกเป็นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต้องมีอายุขั้นต่ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสิบสิบห้า
ครับ
ถึงยี่สิบเอ็ดปี
อืม
ว่าจะว่าจะถึงจะได้เป็นกฎ homegrown แล้วก็จะได้พวกอ่าหรือถ้ามีแบบพาสปอร์ตอย่างเจ้ากันที่เลสเตอร์นะอันนั้นเป็น
อ่าอ่าครับ
เป็นพาสปอร์ตของฝรั่งเศสเนาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ของไทยที่ไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นเด็กฝึกขึ้นมาเลยเขาก็น่าจะเปลี่ยนโดยที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองเรื่องของการว่าต้องเล่นทีมชาติเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเด็กเหมือนเป็นเด็กที่โตในในอังกฤษอะพี่
ใช่ อ่าได้ที่ที่ไปอยู่ในในเงื่อนไขของการที่ได้รับเป็น citi เอ่อ green card หรือ citizen
ใช่ใช่ครับพี่
เตรียมที่จะเตรียมเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ในระยะสามปีติดนะพี่ต้องสามปีติดด้วย
อ่าใช่ใช่ต้องใช่อันนี้คือในในเงื่อนไขที่ที่จะเป็น home home grown
ครับ
เพราะฉะนั้นคือ เด็กไทยต้องรีบไป ถูกไหมเพราะในช่วงอายุที่อ่ะเด็กคิดว่าเด็กไทยในช่วงอายุไหนเก่งสุด
ใช่ สิบสองนี่แหละพี่
พี่พี่สัมผัส ที่สัมผัสมาเลยที่ที่เดย์สัมผัสมาเลยครับ
ครับ
ที่คลุกคลีกับเด็ก
สองนะพี่เราโอ้โหเราได้แชมป์เยอะมากนะตอนอายุสิบสองสิบสามสิบสี่
ๆสองสามอ่า ก็อยู่ในช่วงประมาณมหนึ่งม
ครับพี่
เอ้ยมสอง
ครับ
นะครับประมาณมสอง ก็ถือว่าเรียกได้ว่าในช่วงอายุนั้นเนี่ย
มสองครับพี่
ดูแลตัวเองได้แล้วพี่ว่าก็ก็ถือว่าดูแลตัวเองได้แล้วนะแล้วก็พร้อมที่จะ
ใช่ครับ
เอ่อรับกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรดูแลตัวเองได้อยู่ในกรอบระเบียบวินัยที่เข้มข้นมากกว่ามากกว่าเมืองไทย
ใช่ครับพี่เพราะว่าเอ่ออย่างเด็กที่ผมส่งไป อายุน้อยสุดก็ประมาณสิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ดไปแล้ว ครับพี่ ก็ถือว่าพ่อแม่เขาค่อนข้างสนับสนุนจริงๆ ครับผม พี่ตั้มแต่ผมอยากรู้ของอเมริกาพี่ที่ไปเนี่ยเขามีพวก นอกจากเรียนเล่นกีฬาที่เขาชอบแล้วเนี่ย เขามี activity อย่างอื่นให้ทำไหม
อืม เออมีมีครับอย่างอ่าเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกครับคือ มันจะมี scholarship หลายๆประเภท นะครับทุกอะไรเงี้ยเอาเรื่องกีฬาก่อนกีฬาอะไรที่เป็นสากลเขามี scholarship ตรงนี้ให้หมด
อืม
ทีนี้ activity อื่นๆนอกเหนือจาก อ่าเรื่องการเรียนกีฬานะครับเขาก็จะเป็นเรื่องสันทนาการเขาก็จะเปิดเหมือนอ่า เรียกคุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษใน ไปอะไรบ้าง trekking ไปเขาปีนเขาเล่นน้ำ
อ่าครับผม
นู่นนี่นั่นเขาก็จะมี activity ของของเขาซึ่งอย่างที่บอกครับที่อเมริกามัน มันรู้สึกว่า เอื้อต่อการเอื้อต่อการใช้ชีวิตเอื้อต่อการพัฒนาของ ศักยภาพของเด็กจริงๆของของโครงเชื่อไหมครับในโครงการนี้ทำมาก้าวเข้าสู่ปีที่แปดนะ
ใช่ โอ้
เด็กที่เราให้คำปรึกษาเนี่ย เอ่อไม่ต่ำกว่าสามร้อยคนแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เรียกว่า เหมือนโฮเขาเรียกว่า homesick
อืม
คือแบบอยากจะกลับบ้านอะไรบ้าง มีไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ ครับ
พี่ดูนะครับทั้งในระดับตอนนี้คือคือเราเราเรามาดูกันในเรื่องของระดับมัธยมนะแต่ก่อนซึ่งเราก็จะเป็นในเรื่องของ college ซึ่งเด็กมันโตแล้วไงครับพอเด็กมันโตปุ๊บมันมีเป้าหมายว่าฉันจะต้องเรียนให้จบฉันจะต้องเป็นนักกีฬาอาชีพให้ได้ เพราะฉะนั้นคือพวกนี้จะเริ่มเริ่มแบบเขามีเป้าหมายแล้วก็ทำความเข้าใจกันชัดเจนแต่ตอนนี้เราเริ่มปูทางในเรื่องของเด็กมัธยม
อืม อืม
เพราะว่ายิ่งไปเร็วยิ่งได้เปรียบ
โอ้ได้เปรียบเยอะเลยพี่
เนาะอย่างที่ดูบอก
ได้เปรียบเยอะเลยคิดว่าพี่สังเกตได้ว่าเด็ก
เนาะ
ที่ไปแต่เด็กอ่ะมันปรับตัวง่ายอ่ะ
อืม
ปรับผมว่ามันปรับตัวตัวง่ายกว่าผู้ใหญ่นะอย่างผมไปอยู่อังกฤษสองปีเงี้ย
ใช่
จนกลับมาก็ยัง มันก็ยังยังแหม่งแม่งอยู่นะตอนที่อยู่ที่นู่น
อืมอืมใช่ใช่
ครับผม ก็ก็คิดว่าถ้าไปตั้งแต่เด็กผมว่าดี ดีกว่าไปตอนผู้ใหญ่ เขาจะได้เรียนรู้อะไรเยอะจะมีแนวคิดเรื่องการทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะพี่
อืมอืมใช่เพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยก็เลยเราอย่างที่บอกเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันน้องๆ
ครับ
ทางของพวกโครงการของพี่ที่พี่ดูแลก็พยายามที่จะผลักดันน้องๆให้
ครับ
เรียกว่าไปไปแสวงหาโอกาสเพื่อการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ให้มันมีศักยภาพแล้วก็ กลับมาทำประโยชน์ให้กับวงการกีฬา บ้านเราเนี่ยนะอาจจะเป็นไอดอลให้กับน้องๆในรุ่นต่อไปด้วยก็ได้ใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่
อ้าวดูพวกเอ่อพวกเจ
ใช่ ครับ
พวกอุ้ม
ครับ
พวกมุ้ย เขาเขาไม่ได้ไปเรียนต่อ หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศแต่เขาใช้ฟุตบอลเพื่อไปแสวงหาโอกาสแล้วเขาไปไง
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั่นคือเฮ้ยกีฬามันถ้าคุณไม่ออกไปข้างนอกเลยคุณก็
ใช่
มันก็จะเรียกว่าจะยกระดับตัวเองได้ขนาดไหนอันเนี้ยมัน เนาะ มันมันรู้สึกว่า
ใช่ใช่พี่
เป็นความภูมิใจของตัวเองด้วย
ใช่พี่คือเรา เหมือนเหมือน โลกเราสมมติอยู่ในไทยโลกเราจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศมุมมองเราจะเป็นแบบกว้างไปเลยพี่กว้างแบบโอ้โห
อืมอืม
เยอะแล้วเราจะได้เรียนรู้อะไรที่แบบ มันล้ำหน้า สิ่งที่มันมีในไทยไปประมาณสี่ห้าปีอะบางประเทศก็สิบปี มันมีไทยมาแล้วสิบมันมีในต่างประเทศมาแล้วสิบปีเรากลับมาไทยเราเพิ่งเห็นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ประมาณเนี้ยพี่
อืม
ก็ผมว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่ถ้าน้องตัดสินใจที่จะไปอะควรจะรีบไปให้เร็ว
เดเดลองเดลองฝากอะไรแบบน้องๆที่เป็นข้อคิดเลยดีครับว่าสัก เฮ้ยถ้าจะไปเมืองนอกต้องคิดแบบนี้
คือถ้าถ้าคุณอยาก คุณถ้าถ้าน้องคิดว่าทำงานในไทย แล้วน้องก็จะ อยู่อย่างเงี้ย ไม่มีการ challenge ตัวเอง ไม่มีการ เรียกว่าพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่ถ้าน้องไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
สิ่งที่ต่างประเทศมีเขามีพวกอ่า specialist หรือ expert แต่ละด้าน มาดูแลน้องอยู่แล้ว ถ้าไม่ไป ผมก็ไม่มันเป็นโอกาสที่ดีที่ควรจะไปแล้วยิ่งมีทุนการศึกษาให้ด้วยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบโหมันมัน perfect มากพี่
อืม เนาะโอกาสดี
ผมว่าถามใครก็อยากไป
ๆครับ เนาะซึ่งซึ่งเราเดี๋ยวเราก็จะผลักดันน้องๆในเรื่องของฟุตบอลเรื่องของ
ครับผม
เอ่อกีฬาประเภทอื่นๆกอล์ฟเทนนิสว่ายน้ำ
ใช่
หลายๆอันนี้คือ ไอโครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia เนี่ยพร้อมพร้อมเลยนะที่จะผลักดันน้องๆนะครับก็
ใช่
น้องๆที่ติดตามหรือผู้ปกครองที่ติดตามเนี่ย
ครับ
ฝากติดตามที่ในเว็บเพจไปลองไปลองดูนะครับว่าทางเราทำทำอะไรให้กับ ครอบครัวของท่านได้บ้างเป็นที่ปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องในเรื่องของ การเรียนและการเล่นกีฬานะครับก็
ครับ
ใช่ครับก็ <coughs> เดี๋ยวครับที่เดย์ฝากไว้วันนี้นี่ขนาดเราคุยกันแค่หัวข้อแค่ว่าทำไมต้องไปแสวงหาโอกาสใน ในต่างประเทศ
ใช่คือต้องผม
เดี๋ยวเดย์
ครับ
เดย์จะมีอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุยกันในครั้งต่อไป
อ่ะ ครับ
นะครับก็เรียกว่าเดย์ลอง ลองชักชวนนะครับว่าในครั้งต่อไปเราจะคุยเรื่องอะไรกัน
ในครั้งต่อไปเนี่ยคือด้วยความที่ผมอยู่ที่ลิเวอร์พูลเนาะตัวจบผมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็การเงิน
อ่าครับ
ผมก็จะดูเรื่องเรื่องของการ
ครับ
นักกีฬาได้เงินเดือนเยอะ โดยเฉพาะปัจจุบันนักฟุตบอลได้เป็นแสนกันเนาะ ผมก็มองว่าจะทำยังไงให้ เงินที่เขาได้มา ต่อยอดในระยะยาวได้เพราะว่าอาชีพนักกีฬามันค่อนข้างสั้นโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับ
อืม อ่าเดี๋ยวเราจะมา
อันนี้ไม่นับกอล์ฟนะเพราะกอล์ฟเนี่ยโอ้โหอีกนาน ผมก็เลยมองว่าจะทำยังไงให้คนเหล่านี้นักกีฬานักกีฬาเนี้ย มีฐานการเงินที่มั่นคง
อืม
แล้วก็เรียกได้ว่าเกษียณได้ก่อนอายุหกสิบอ่ะพี่
โอเคดีเลยครับเดี๋ยว
คือวางแผนเกษียณเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าใช่เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะหัวข้อเฉพาะเลย นะครับหัวข้อเฉพาะว่าเนี่ยเดี๋ยว
ครับ
นักกีฬากับการลงทุน นะครับเดี๋ยวจะเชิญเดย์มาพูดอีกหนึ่งครั้งนะครับก็
ผม
นะครับ ก็วันนี้นะครับก็โครงการดีๆของเรานะครับที่เอ่อเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนที่เล็งเห็น คุณค่าของโครงการเรานะครับก็ขอขอบคุณนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่น ผลิตภัณฑ์โกแก่ ผลิตภัณฑ์โครงการหลวงดอยคำ ผลิตภัณฑ์กีฬา เอฟ บี ที Sport Max นะครับน้องๆนะครับที่ สนใจนะครับในโครงการของเราที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับก็จะมีเป็น All American Junior Invitation นะครับในวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคมนะครับที่จะถึงนี้ที่สนามกอล์ฟวินมิลกอล์ฟ กอล์ฟคอร์สนะครับก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดในการสมัครเข้าร่วม โครงการนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับติดตามโครงการดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ <coughs> ที่เราจะจัดขึ้นด้วยนะครับตามเว็บไซต์และเว็บเพจนะครับก็วันนี้นะครับผมกับ ผมฝากอีกเรื่องนึงนะครับน้องๆอย่างที่บอกครับที่จะอยากจะได้รับโอกาสนะครับก็สามารถที่จะฝากข้อมูลนะครับโปรไฟล์นะครับของน้องๆ เพื่อมาปรึกษานะครับทางเราก็จะ เป็นที่ปรึกษานะครับส่งโปรไฟล์ของน้องๆนะครับไปที่ โค้ชที่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อ ทำการพูดคุยนะครับวิเคราะห์แล้วก็วางแผนร่วมกันในในการที่จะได้รับทุนกีฬานะครับก็ยังไงนะครับน้องที่ สนใจนะครับอย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับฝากข้อมูลแล้วก็ โปรไฟล์ของน้องๆนะครับมาที่เว็บไซต์เว็บเพจได้เลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับโครงการเราเป็นที่ปรึกษาในหลายๆประเภทกีฬานะครับแล้วก็ดูแลน้องๆเนี่ย มากกว่าสามร้อยคนแล้วนะครับก็ยังไงฝากข้อมูลนะครับฝากโปรไฟล์ของน้องๆเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ผมกับเดย์ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในในเรื่องหัวข้อของนักกีฬากับการลงทุนนะครับในศุกร์ต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
U S College Sports Camp Asia is a program which offers opportunities to children Asia and youths with sports talent to showcase their potential to seize educational opportunity in the United States, where their sports abilities will be enhanced, as well as opening up their educational horizon. For additional details, please contact us at Line I D at U S College Camp Asia, w w w dot u s college showcase asia dot com. Email info at u s college showcase asia dot com or call us on oh six three, seven oh two, one two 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 or oh nine four, nine two oh, four seven nine four. And please follow our activities at Facebook, U S College Sports Camp Asia, YouTube, U S College Sports Camp Thailand. Come and join the youth dream with us. U S College Sports Camp Asia. Increase educational opportunities, creating athletes to international level.